ครับคนไข้ตรวจงานรอบที่สามนะครับคนไข้ดูกระจกก่อนอ่ะหน้าผากขมับโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับหน้าแก้มคางโอเคไหม
โอเคค่ะ
มีการร้อยไหมกรอบหน้าด้วยเนาะเทคนิคเฉพาะของหมอนะโอเค
ค่ะ ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ฟิลเลอร์ปากหนึ่งซีซีนะ
ค่ะ
เคสนี้ reference เหมือนเหมือน
คุณวุ้นเส้น
คุณวุ้นเส้นให้โจทย์มาคุณวุ้นเส้นเนาะแล้วก็ปากเหมือนคุณดิวอิสราเนาะ
อืม
ก็เลยก็เลยขออนุญาตเนาะก็
อยากให้หน้าคมๆอันนี้นะคะ
พยายามทำให้ใกล้เคียงให้สุดนะครับ
ก็คือเติมไขมันหน้าเด็ก
ครับ
แล้วก็ร้อยไหมข้างละสามเส้น
สวย
แล้วก็เติมปากหนึ่งซีซี
ครับ
เนื้อคนไข้จะยืดนะคะ เคสเนี้ยคือเขายืดได้เยอะ คือก็เลยทำให้เติมไขมันได้เยอะ
ครับ
มันอยู่ที่โครงสร้างด้วยเนาะ เคสนี้เนื้อยืดก็เลยสามารถเติมอัดหน้าผากและคางได้เยอะ
ครับ ครับ
และดูยื่นกว่าคนปกติเนาะ
ครับ
โอเค แล้วปากปังมาก อันนี้ความถามความรู้สึกลูกค้านิดนึงเป็นยังไงบ้างตัวเอง
ก็รู้สึกดีค่ะ เปลี่ยนมาก
เปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆใช่ไหมครับไม่
เปลี่ยนมากเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โกหกเนาะ ยังไงต้องขอต้อง
อุตส่าห์ขับรถมาจากบุรีรัมย์
อื
ใครใครกังวลไงก็ต้อง
สุดยอดไหมอ่ะ
ม
ขอรูปก่อนทำเนาะที่ไลน์หมอแล้วกันเนาะ
อืม
อืมไม่
โอเค
เปลี่ยนมากค่ะ แล้วก็จะเจ็บแต่ยาชา
โอเคครับ
อืม
กับรู้สึกเสียวแค่นั้นแหละค่ะ
ครับ
อืม
ชอบปากมาก
โอเคครับ
ปังมากค่ะ
โดยรวม happy นะครับ
แฮปปี้ค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับครับ
ค่ะ